ดีครับทุกท่านเจอกับผมแล้วนะครับชายเอสเตทคอนเนอร์โคราชนะครับคลิปนี้เนี่ยสำหรับเหมาะเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ปลูกบ้านนะครับใกล้โซนมทสอากาศดีน้ำไม่ท่วมที่ราคาไม่แพงมากนะครับแถมใกล้กับคาเฟ่ของ แอร์เพลนปาร์คนี่ด้วยนะครับใกล้มทสใกล้เส้น304เนี่ยราคาดีๆเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านผมอยู่ระหว่างเส้นมทสประตู1และประตู2นะครับจะมีเส้นตัดใหม่ ทะลุเข้าหากันเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นหลักๆสำคัญก็คือ แอร์เพลนปาร์ค นะครับซึ่งมีเป็นร้านอาหารร้านกาแฟร้าน coffee นะครับซึ่งเป็นที่นิยมมากนะครับของเด็กที่เรียนมทสแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของโคราชด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมมีที่ปลูกบ้านนะครับขนาด1ไร่ที่สวยนะครับใกล้กับถนนเส้นนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินมาดูด้านหน้าซอยทางเข้านะครับก็จะมีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ฝั่งเดียวนะครับมีอยู่หลังเดียวอยู่ตรงข้ามกับแอร์เพลนปาร์คเนี่ยที่เราจะมาขายเนี่ยก็คือเข้าซอยตรงนี้ไปนะครับซึ่ง ตัวที่ที่ขายนะห่างจากถนนเส้นนี้เนี่ยไปประมาณแค่60 เมตรเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเดินตามกันไปได้เลยครับ เป็นถนนแบบค่อนข้างกว้างเลยนะที่วัดได้ก็ประมาณสัก8 เมตรได้เลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ยังไม่มีบ้าน ด้านหลังยังไม่มีบ้านอยู่นะครับเขาก็เลยไม่ค่อยมีคนมาตัดหญ้าเท่าไหร่แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่แบ่งขายกันนะแล้วก็ขายไปหมดแล้วด้วยนะครับ ที่เราขายวันนี้เป็นแปลงสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับที่เจ้าของซื้อไว้นานมากแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้มาดูแลก็เลยฝากเราช่วยขายให้นะครับเป็นที่สวยมากแล้วก็เป็นเนินด้วยนะอากาศดีด้วยนะครับ บริเวณรอบนี้เนี่ยก็จะอากาศค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะเป็นที่ที่โนนสูงเลย นะครับแล้วก็อากาศดีมากนะครับ รถไม่ค่อยผ่านเยอะเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ มันอยู่ใกล้เมืองใกล้มทสด้วยนะจากนี้เนี่ยไปมทสนะครับประมาณสัก2 โล 2เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เข้าไปที่โรงพยาบาลมทสเนี่ยประมาณ2 โล 7นะครับห่างจากโรงพยาบาลแค่2 โล 7เองนะแล้วก็ใกล้ตลาดด้วยนะครับตรงนี้ห่างจากตลาดหน้ามทสเนี่ยประมาณแค่ 3-4 โลเท่านั้นเองนะครับหรือว่าจะไปกับโรงเรียนสารศาสตร์ใครที่มีลูกอยู่แล้วก็เรียนที่โรงเรียนดีหน่อยนะมีแบรนด์หน่อยเนี่ยสารศาสตร์ห่างจากนี้แค่4 โลนะครับห่างจากเส้น304ก็ประมาณ4 โลกว่าๆนะครับแล้วก็ใกล้อะไรบ้างใกล้ บิ๊กซีสามแยกปากเนี่ยครับอันนี้ประมาณ10 กว่านาทีนะครับเข้าตัวเมืองโคราชก็ง่ายครับ ที่เราจะมาขายวันนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงด้านนี้ได้เลยนะครับ นี่ ประมาณตรงนั้นนี้ นะครับเขาก็จะมีเสาปักไว้อยู่แล้วแหละนะครับที่ขนาดนะครับอยู่ที่1 ไร่ 2 ตารางวานะครับหน้ากว้างจะอยู่ที่30 เมตรยาวไปเลย ตัว รถของผมได้เลยมาด้าแดงนะครับเป็นที่โนนสูงนะครับคือ คุณจะประหยัดคือไม่ต้องถมที่เลยแล้วไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะที่นี่สูงกว่าทางเส้นมทสเนี่ยจากเนี่ยคุณจะมองถ้าเกิด สูงหน่อยนะใช้โดรนบินเนี่ยคุณจะเห็นมทสโรงพยาบาลมทสเลยนะห่างจากสูงกว่าโรงพยาบาลมทสเป็น 10-20 เมตรเลยนะครับก็คือสูงมากอะที่ตรงนี้คุณไม่ต้องกลัวว่าน้ำท่วมเลยไม่ต้องถมด้วยประหยัดค่าถมได้อีกนะครับด้านข้างเนี่ยเขาเป็นสนามเมื่อก่อนเนี่ยเขาไว้แข่งจักรยานนะครับก็มี ป้ายมันติดของชิมาโน่อะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แข่งอะไร นานมากแล้วนะครับก็เราไม่เคยเห็นเขาได้แข่งอะไรนะเห็นแต่ป้ายมาติดนะครับก็ที่นะครับจนถึงหลักๆด้านนี้เลยเป็นที่โฉนดด้วยนะ นี่ครับ หลักก็คืออยู่ฝั่งด้านนี้นะครับแล้วก็ทะลุยาวไปด้านนู้นเลยนะครับก็จะเป็น หักเลี้ยวไปนิดนึงนะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ30 เมตร ลึกยาวไปดูเลยตามแนวของรั้วบ้านได้เลยนะครับก็จะลึกยาวไปประมาณ50 เมตรนะครับก็มีขยักนิดนึงนะครับพื้นที่โดยรวมจะอยู่ที่1 ไร่กับ2 ตารางวานะครับก็ที่สวยมากอากาศดีถามว่าใกล้สายไฟแรงสูงหรือเปล่าเนี่ย ห่างกันหลายร้อยเมตรเลยนะสายไฟแรงสูงอยู่ด้านโน้นนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะติดสายไฟหรือเปล่าจะเป็นหมันหรือเปล่าเนี่ยผมว่าอยู่ไกลมากเลยนะครับ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับที่ตรงนี้จุดเด่นคืออะไร ที่ตรงนี้นะครับพื้นที่เนี่ยทั้งหมด1 ไร่ 2 ตารางวานะครับหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ30 เมตรลึกยาวไปประมาณ50 เมตรนะครับแล้วก็ที่ไม่ต้องถมด้วยที่โนนสูงอากาศดีนะครับรถไม่ติดไม่แออัดแล้วก็เข้าเมืองง่ายนะครับใกล้กับมทสแค่ 2.2 โลใกล้โรงพยาบาลแค่ 2.7 ไปสารศาสตร์4 โลไปเส้น304เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก4 โลกว่าๆนะครับไปบิ๊กซีก็ง่ายนะครับก็ไปเดอะมอลล์เนี่ยก็ไม่ไกลมากนะครับก็10 กว่านาทีก็ถึงเลยนะครับก็ถือว่าอากาศดีพื้นที่ดีเข้าออกสะดวกรถไม่ติดอีกต่างหากนะครับใกล้กับตลาดด้วยนะครับเจ้าของขายไม่แพงนะครับ1 ไร่ 2 ตารางวาเนี่ยเจ้าของขายตารางวาละ 11,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ1 ไร่กว่าๆนะ เป็นพื้นที่โฉนดด้วยนะ 11,000 บาทเท่านั้นเองใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับหรือว่าใครที่แบบว่า อยากจะแบ่งครึ่งนะครับซื้อเงินสดแล้วอยากจะแบ่งครึ่งเจ้าของก็แบ่งครึ่งให้ได้เหมือนกันแต่ต้องไปซื้อเงินสดนะครับใครสนใจที่แปลงนี้นะคุณก็โทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยรีบโทรมาได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับแล้วใครที่แบบว่ามีที่สวยๆนะครับอยากจะฝากเราปล่อยขายให้นะครับก็โทรมาได้นะครับกับ Estate Corner โคราชนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ยังไงนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชัย Estate Corner โคราชสวัสดีครับ